สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินที่บ้านตลาดควายครับ อยู่ในเขตชุมชนนะครับ กับตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยเนื้อที่ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สิบห้า ไร่ครึ่งนะครับผมอยากจะบอกว่าความว้าวของที่ดินแปลงนี้นะครับ ได้ถนนสองด้านครับผมอ่าทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ จะเป็นถนนลาดยางนะครับสองเลนมาตรฐานเลยนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งครับจะอยู่ทางด้านฝั่งด้านทิศตะวันออกครับผมทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะครับผมก็จะติดกับถนนคอนกรีต ซึ่งทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะมีความกว้างของตัวแปลงครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร โดยประมาณนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ติดถนนลาดยางเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมตรนะครับผมส่วนในเรื่องของความลึกนะครับผมก็จะลึกอยู่ราวประมาณเกือบเกือบสองร้อย เมตรนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยมุมป้านนะครับก็จะประมาณราวสองร้อย เมตรกว่าๆหน่อยนะครับ ซึ่งที่แปลงนี้นะครับอยากจะบอกว่าอยู่ใกล้กับตลาดวิถีไทยนะครับที่เขาจัดนะครับทุกวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์นะครับผมก็เป็นตลาดอมยิ้มครับที่ดินแปลงนี้นะครับวิ่งไปจนถึงเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับ สี่ศูนย์สองหก เนี่ยใช้ระยะการเดินทางนะครับเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับผมแล้วก็ตลาดวิถีไทยเนี่ยครับก็ใช้ระยะการเดินทางเนี่ยแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นใกล้มากเลยใช่ไหมครับผมและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบความสะดวกสบาย อยากจะเข้าไปที่ตลาดจอมบึง ไปโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับหรือปั๊มน้ำมันใหญ่ร้านกาแฟคาเฟ่ร้านอาหารร้านค้าต่างๆ มากมายนะครับผมอยู่ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรกว่าๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุด การเดินทางที่ดีมาก เพราะว่าเวลาที่เราจะไปต่อสวนผึ้งเนี่ยยังไงเราก็ต้องผ่านที่จอมบึงใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าใครใช้เส้นทางจากราชบุรีมานะครับผมจากแยกเจดีย์หักมาถึงตรงจุดเนี้ยยี่สิบหก กิโล แล้วของเราอะตรงไปอีกหน่อยนึงครับประมาณราวๆสัก สามสิบ กิโลเนี่ยก็จะเข้าเขตสวนผึ้งแล้วนะครับผมอ่าสำหรับคนที่เป็นคนกรุงเทพเดินทางมาดู หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร แล้วก็นะครับสำหรับที่แปลงนี้นะครับผมที่เราเห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นดงมันอยู่นะครับสำหรับคนที่ซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใจดีนะครับยังไม่ทำอะไรนะครับก็ให้คนเขาเก็บเกี่ยวมันไปก่อนก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวในราวๆประมาณเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์เนี่ยก็น่าจะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเรารีบจำเป็นต้องใช้งานใช่ไหมครับผมเราก็สามารถคุยกับเจ้าของเขาได้ว่าขอให้เขาเคลียร์มันตรงนี้นะครับแปลงนี้ครับลักษณะของดินเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของดินปนทรายนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าดินดีมากๆนะครับเพราะว่าทางด้านข้างๆบริเวณแถวนี้นะครับผมก็จะเห็นนะครับมีต้นไม้ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับเขาก็ปลูกไว้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะขามต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นไผ่นะครับผมแล้วก็มาอีกตรงจุดหนึ่งนะครับอย่างตรงนี้ข้างๆแปลงของเราเลยนะครับตรงเนี้ยเขาทำสวนมะม่วงเอาไว้ซึ่งมะม่วงเนี่ยสามารถปรับสภาพได้ตามพื้นดินเลยนะครับผม นี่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 คือเหมือนกับว่าเขาสามารถปลูกในดินแบบไหนก็ได้นะครับเขาจะปรับตัวของเขาเอง เขาเป็นสวนมะม่วงละเราจะทำบ้างก็ได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผมลักษณะของที่ดินเนี่ยอาจจะต่ำกว่าถนนประมาณราวๆสักห้าสิบเซนนะครับผมแปลงเนี่ยเราจะเห็นว่าในแปลงที่ดินเนี่ยจะมีแนวต้นไม้ใหญ่อยู่ใช่ไหมครับเป็นต้นสะเดานะครับผมแนวขอบเขตของเรานะครับ ก็จะไปถึงแนวต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นเลยนะครับผมประมาณต้นที่สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับผมทางด้านเนี่ยที่ผมบอกประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมตรนะครับผมฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้านอยู่ครับซึ่งแถวเนี้ยครับเป็นชาวบ้านดั้งเดิมนะครับอัธยาศัยดีมากเมื่อกี้ผมเข้าไปคุยกับเขาแล้วนะครับผมแปลงนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับทางด้านขวามือนี่นะครับสิบห้าไร่ครึ่งนะครับผม เจ้าของบอกขายราคา สี่แสนห้าหมื่น ราคานี้พร้อมออกค่าใช้จ่าย ในการโอนให้ด้วยนะครับค่าภาษีภาษีทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าของเลยนะครับผมเนี่ยครับเราก็จะเห็นนะครับว่าของเดิมทีเนี่ยเขาก็จะปลูก พวกมันสำปะหลังเอาไว้นะครับตรงนี้ครับวิ่งตรงต่อไปก็สามารถไปออกอีกหนึ่งหมู่บ้านได้นะครับผมส่วนทางถ้าเกิดตรงไปข้างหน้าทางด้านเนี่ยเนี่ยวิ่งไปทางวัดวาปีสุทธาวาสหรือว่าตลาดอมยิ้มนะครับผมก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่นี่นะครับวันเสาร์อาทิตย์อ่ะก็เข้าไปเที่ยวกับตลาดวิถีไทยเขาได้เลยนะครับผมแล้วด้านหน้าปากทางเนี่ยมีร้านค้าเปิดขายของอยู่เยอะแยะมากมายนะครับคาดว่าแถวแถวละแวกแถวนี้นะครับในอนาคตนะครับก็จะเป็นชุมชนใหญ่ไล่มานะครับเพราะว่าตอนเนี้ยมันไล่มาตั้งแต่ปากทางละนะครับผมมีบ้านเรือนของผู้คนเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายนะครับนอกจากตรงนี้แล้วนะครับไปจนถึงแนวเขตต้นไม้ใหญ่ต้นที่สามบริเวณของแปลงที่ดินของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งทางด้านนู้นนะครับอย่างที่บอกครับว่าแปลงนี้นะครับติดสาธารณะอยู่ทั้งหมดสองด้านอีกด้านหนึ่งเป็นคอนกรีตนะครับแต่ด้านเนี่ยนำเสนอเพราะว่าเป็นมาตรฐานสองเลนเลยนะครับลาดยางดีมากๆครับผมไฟฟ้ามีผ่านแล้วนะครับน้ำประปาก็มีผ่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูฝั่งนู้นกันครับ ย้ายมาทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางด้านทิศตะวันออกครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเป็นถนนคอนกรีตยาวตลอดแนวครับถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนลาดยางทางด้านหน้านู้นนะครับผมจากจุดนี้ครับเราสามารถมองเห็นวิวเขานะครับตรงนั้นจะเป็นเขาชุมดงนะครับผมอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับผมอ่าถือว่าได้ location บรรยากาศดีด้วยนะครับผมแต่ว่าจากจุดเนี้ยครับถ้าเกิดว่าเราไปจนถึงเขาชุมดงอ่ะจะรัศมีประมาณกิโลกว่าๆนะครับตรงนั้นก็จะเป็นฟาร์มหมูนะครับแต่อยู่ห่างจากเราเนี่ยกิโลกว่าๆเลยทีเดียวนะครับผมแปลงนี้ครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะทำสวนใกล้กับเขตชุมชนบ้านคนใกล้กับเส้นถนนหลักสี่ ศูนย์สองหก นะครับเหมาะมาก เพราะว่าห่างนะครับเพียงแค่ห้าร้อยเมตรแล้วละแวกแถวนี้ก็จะมีบ้านคนอยู่เป็นเพื่อนบ้านด้วยไม่เปลี่ยวเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาปลูกมะม่วงทำสวนทำขนุนหรืออะไรก็ตามแต่ที่ท่านอยากทำนะครับน้ำพร้อมไฟฟ้าพร้อมมีผ่านหน้าแปลงอยู่นะครับผมอ่ะสำหรับคนที่สนใจนะครับสิบห้าไร่ สองงานหรือว่าสิบห้าไร่ครึ่งแถมให้อีกเก้าตารางวาด้วยนะครับผมราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับที่บ้านตลาดควายนะครับตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผม สนใจก็ลองเข้ามานัดดูกันได้นะครับผมสำหรับแปลงนี้ถือว่าสวยที่มีสาธารณะถึงสองด้านใกล้เขตชุมชนนะครับผมและบริเวณตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ของเราทางด้านซ้ายมือตรงจุดเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นแนวเขตหลักหมุดของ แปลงนี้นะครับที่เริ่มต้นทางด้านเส้นถนนคอนกรีตเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับจะมีรัศมีเหลืออีกนะครับวันข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีชุมชนใหญ่ขึ้นนะครับถนนก็มีโอกาสที่จะขยายออกมาได้อีกนะครับผมแล้วจากจุดเนี้ยออกมาทางด้านนี้นะครับทางด้านข้างหน้าตรงเนี้ยก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับที่ใกล้กับเส้นถนนหลักสี่ศูนย์สองหกแล้วนะครับผมตรงนี้จะมีทางแยกมาถือว่าถนนเนี่ยเชื่อมต่อกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับโทรหาผมณัฐชนนท์ครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามนะครับลองติดต่อนะครับเข้ามานัดดูนะครับสามารถแจ้งล่วงหน้าได้ขออย่างน้อยสักสี่ชั่วโมงก็ยังดีนะครับจะได้เตรียมตัวกันเอาโฉนงโฉนดมาให้ดูนะครับมาชี้แนวขอบเขตกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีหรือขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับวันนี้ผมและทีมงานจากลากันแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย